สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองตัว ทวนยาวพลทวนยาวแล้วก็พลง้าว แต่เราได้เปลี่ยนมาแค่อย่างละตัวนะ คือถ้ามันก็แรงอยู่นะ มันไม่ค่อยทิ้งกันนะ เป็นท่าเดียวทั้งหมดเลยนะ ทั้งสองตัวนะ คือแยกออกมาจากพลทวนนะ แล้ว ขั้นสองนี้สองตัวนี้ขั้นสองนะ เป็นทหารขั้นสอง แต่ผมได้ เปลี่ยนมา ตอนเปลี่ยนอาชีพนะ เปลี่ยนแค่ ขั้นสิบห้าขั้นสามสิบ อ่าสี่สิบไม่ได้เปลี่ยนนะครับสี่สิบห้าไม่ได้เปลี่ยน แล้วเราจะไปที่ ขันทีนะสิบขันทีเนี่ย สิบสิบสิบขันทีนะครับ คือมันมันจะเป็นยังไงเราไปดูกัน คือผมว่า มันดีขึ้นนะ เออ มันดีขึ้นตอนแรกผมอะนะ ทำไมเหรอ คือ ผมอะจะเล่นธรรมดาแหละแบบกะว่าเอ้ยเล่นให้จบจบไปเลยแต่ พอเห็นแล้วมาแค่สองตัวนะ ยังตายเร็วเลยนะ เร็วขึ้นมานิดนึง อ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้ดันสี่สิบ ไม่ออกเลยถ้าอ่าออกมาแล้วเนี่ยถ้าออกมานี่ เยอะนะ เออผมดูแล้วเนี่ยปั๊บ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 เยอะนะ แต่ถ้าเอาทหารขั้นหนึ่งมา มันจะช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ถ้า แล้วนึกถึงตอนเปลี่ยนอาชีพจริงๆนี่เนี่ยเวลาตีเขาตีหวบหวบเลยนะ ถ้าเอาทหารขั้นขั้นหนึ่งมานะ คือมันจะอืดนะ ถึง อ่าเปลี่ยนอาชีพมาเนี่ย มันมีผลมากเลยนะ แล้วคิดดูว่าถ้าผมเปลี่ยนทีเดียวแปดตัวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปดตัวไม่ได้ ต้องใช้อ่าตัว อ่านักร้องอะไรอย่างเงี้ย ไปด้วยไง เพราะตัวนี้มันเรายังไม่เก่งไง เราก็ต้อง เล่นไปอย่างเงี้ย เล่นแบบอ่า นางรำด้วย เนี่ยเขาดีนะ เห็นป่ะปั๊บปั๊บหมดปั๊บปั๊บหมด สีแดงเยอะขึ้นด้วย เลือดก็อ่าทางทีสองร้อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ดูจากจากอ่าตัวหนังสือที่เด้งนะครับ เพราะทหารอ่าทหารขั้นหนึ่งเนี่ยมันตีแค่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ย เจอกันหน่อย ตัวนี้ต้องระวัง บางทีใช้ท่าโดน บางทีก็ไม่โดนนะครับ อ่าไม่โดนเนี่ย อย่างเงี้ยไม่โดน ปั๊บปั๊บเนี่ย จะตายแล้ว ตายไหมเนี่ย โอเค มันตายก่อน มันตายก่อน เย่ โอ้ เห็นป่ะ ผมว่ามันไวนะ นี่แค่ดันสี่สิบนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุย ห้าสิบหกสิบด้วย โอ้ เนี่ยแค่นี้เอง มันก็ดีขึ้นนะ แต่ถ้าผมมากด กดพวกอันเนี้ยไอ status อะ ผมก็บอกแล้วเนี่ยว่าขอดู INT กับอ่า sprint ว่ามันจะยังไง เออ เพราะค่าคุมอ่ะมันกดได้ tier หนึ่งเอง กดได้ tier สามมั้งประมาณนั้นจำไม่จำไม่ได้ เออไม่ได้จำเนี่ยกดกดอ่านดูเนี่ย ผมก็จะอ่านตรงเนี้ยดูว่า sprint กับ VIT เนี่ย อ่า ไอ INT ไม่ใช่ VIT INT อ่า WIT เนี่ยมันไม่ได้อ่าน INT หรอก แต่ผมอ่าน INT เอง เดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าลงลงไป กุนซือ ได้อ่า เอ็ม พี เยอะหรือว่า sprint อ่า แล้วลงแล้วถ้าเราแรงขึ้นเวทแรงขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็เลยเออยังมันยังไม่ลงไงขออ่านก่อนเพราะยังไม่ได้อ่าน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน